สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้พาพี่น้องที่เคารพมาชม พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพี่น้องครับ เป็นพิมพ์ที่สวยงามมากองค์นี้จะลงรักน้ำเกลี้ยง แบบบางเบานะครับ เราสังเกตเห็นว่าเวลาที่รักน้ำเกลี้ยงนะครับ หลุดล่อนไปเนี่ยจะแตกแบบตกสะเก็ดนะครับจะแตกแบบตกสะเก็ดเห็นไหมครับ จะแตกแบบตกสะเก็ดจะแตกต่างจากรักดำถ้าหากว่าลงรักดำเนี่ยก็จะแตกเป็นแผ่นนะครับ อันนี้ลงแบบบางเบา พิมพ์ทรงนั้นถือว่าคมชัดมากๆนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยงามมากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเกศทะลุซุ้ม นะฮะ ก็สวยจริงๆครับของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะพี่น้องที่รักครับ เราเห็นว่าเป็นไงครับเกศทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็หูซ้ายชัดหูขวาไม่ชัดนะครับมีเส้นคอ ไหล่ซ้ายปาดกิ่วรักแร้ซ้ายสูงกว่ารักแร้ขวาเล็กน้อยเห็นไหมครับ มีเส้นเชื่อมนะครับที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกครับองค์นี้เด่นมากๆในเรื่องของการ ลักษณะของคราบรักน้ำเกลี้ยงนะครับ เราสามารถศึกษาได้วิธีการตกสะเก็ดจะเป็นอย่างนี้นะครับ และพระที่ลงรักน้ำเกลี้ยงมาเราจะสังเกตว่าเป็นไงครับพระมีความแกร่งบริเวณนี้เนื้อพระจะมีความแกร่งเห็นไหมครับ แกร่งและก็ออกเป็นโทนขาว นะครับขาวแกร่งขาวซีดเห็นไหมครับ เนื้อหามวลสารนั้นถือว่าสวยงามมากๆนะครับองค์นี้สวยแบบโอ้โห สุดจะบรรยายเลยเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลังที่สวยงามอีกเช่นกันนะครับ เป็น เนื้อพระนั้นก็จะเป็นลักษณะของขาวอมเหลืองนะฮะซึ่งเป็นสีพื้นนะครับ แล้วก็ลักษณะของการปริการแยกข้างๆเห็นไหมครับ สวยงามมากๆเห็นไหมฮะสวยงามมากๆแทบไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับเพราะว่านี่ก็ชัดมากเลยชัดมากทำให้เราได้เห็น ลักษณะเนื้อในเห็นไหมครับถ้าเราขยายดูเนื้อในจะเป็นลักษณะของเป็นไงฮะ นี่ครับเนื้อในจะมีมวลสารนะครับถึงแม้เป็นโทนขาวก็จะมีมวลสาร นะครับนี่ครับ การปริการแยกนะฮะสวยงามมากๆครับผม นี่ครับ งดงามจริงๆนี่คือพระ ที่เป็น อันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทย ไม่เคยเสื่อมคลายเลยนะครับ สมเด็จโตสร้างไว้ นะครับร้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะก็ถือว่า พระ ยุคปลายอันนี้ถือว่ายุคปลายนะครับก็จะอยู่ในช่วงประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับสี่ร้อยกว่าๆถึงพศสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับเพราะว่าสมเด็จโตนั้นมรณภาพสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับ พิมพ์นี้ก็อยู่ในช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวก็ถือว่าเป็นพระที่ มีพิมพ์ทรงที่สวยสดงดงามมากๆนะพี่น้องที่รักครับ สวยจริงๆครับถ้าเราอยากลงกล้องดูสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะฮะ นี่ครับดูเนื้อหาเห็นไหมครับ นี่นะครับเนื้อที่ผ่านการลงรักน้ำเกลี้ยงมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ขาวหม่นขาวแกล่งขาวซีดหน่อยๆเห็นไหมครับ นี่คือรักน้ำเกลี้ยงครับเวลาเราเวลาหลุดล่อนไปก็จะตกเป็นสะเก็ดแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับเอกลักษณ์นะฮะสวยงามมากๆพิมพ์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์ทรงที่งดงามมากนะครับเห็นไหมครับเนื้อหาองค์นี้นั้นสวยระดับองค์ครูเลยนะครับนี่ที่เราศึกษาเรียนรู้กันนะครับ นี่ครับมูลค่ามหาศาลนะครับพระแบบนี้ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะส่องลงจุดไหนนะครับ ทุกจุดนะครับมีความสำคัญและทุกจุดก็มีความลึกนุ่มนวลตาให้เราได้ศึกษา นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับที่บอกว่าผิวขาวอมเหลืองนะครับก็จะเป็นผิวพื้นของวัดระฆัง การปริการแยกที่เป็นธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับให้พี่น้องได้เห็น ชัดๆนะฮะ ชัดๆนะครับเห็นไหมครับ สวยงาม มากๆเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โห ปริแยกเป็นล้านจริงๆนะครับเนี่ย นี่ครับยิ่งรอยแตกเห็นไหมครับ สีนะครับพระนะครับแล้วก็ลักษณะของมวลสารเศษพระซุ้มกอเห็นไหมครับ นี่แหละครับโอ้โหสวยงาม สวยงามอย่างยิ่งครับพี่น้องครับเห็นไหมครับเนื้อพระ นี่แหละครับ สวยงามมากๆครับผมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับงดงามอย่างยิ่งครับผม